โอ้โห แมวเหมียวเก่งจังเลย แมวเหมียวเก่งจังเลย รับพัสดุไว้ให้หลวงปู่ด้วย โอ้โห เก่งกันจัง นำโดยใครเนี่ย ใครเอ่ย เจ๊สมบูรณ์เหรอ เจ๊สมบูรณ์ บุญชอบ น้องทอง ทองขาว ทองอ่อน หนึ่งอนง หนึ่งอนงก็รับด้วย หนึ่งอนง อันนี้ใครอีก ทองส้ม น้องส้มขาว น้องส้มขาว น้องหนึ่ง สอง <laughs> ไม่ใช่หนึ่ง น้องอะไร สองสีตาหวาน บุญทอง รอรับพัสดุไว้ให้หลวงปู่ หลวงปู่ไปภารกิจด้านนอก กำลังกลับมาครับ มีพัสดุมาถึงหลวงปู่สองกล่องด้วยกันนะครับ เป็นอะไร เดี๋ยวแกะดูนะลูกเนาะ เดี๋ยวแกะดูข้างในนะครับ เป็นอะไรเอ่ย เหมียวขยับหน่อยได้ไหมลูก ขยับหน่อยได้ไหม หลวงปู่ขอแกะเปิดกล่องดูก่อนเนาะ เป็นอะไรเนาะ เป็นของน้องเหมียวแน่นอนเลย โอ้ มากันใหญ่แล้ว ขึ้นมารอกันใหญ่แล้ว ขึ้นมาเฝ้าพัสดุไว้ โอ้โห เก่งกันจัง เก่งกันมากๆ เก่งมากๆ น้องมณีทรัพย์ก็มา น้องหนึ่ง หนึ่งเดียวก็มา หนึ่งอนงก็มา อะไรอย่างนี้ใคร เท้าขาวอยู่ข้างล่าง น้องทอง โอ้ รอกันเต็มเลย นี่ใครเอ่ย นี่ใคร ดำเล็กตาหวาน ดำเล็กตาหวานอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวปู่แกะก่อนนะครับนะ เดี๋ยวแกะดูนะครับ ถ้าเป็นอาหารน้องเหมียวก็จะได้กินอาหารแล้วเนาะ เดี๋ยวปู่แกะให้นะลูกนะ ครับ ข้างกล่องเขียนไว้ ส่งมาจากคุณโยมแม่น้องเจเจ ถึงหลวงปู่กิจ อธิจิตโต พุทธสถานวัดปงชา ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางครับ ก็เป็นของที่ส่งมาจากคุณโยมแม่น้องเจเจ เดี๋ยวแกะดูข้างในเนาะ เหมียวเนาะ เหมียวนั่งทับมาให้หลวงปู่แกะเลยเหรอ <laughs> เล่นหางกันกระดุกดิกดุกดิก <laughs> เล่นกันเรามีความสุขดีนะ พี่พาน้องเล่น กระดุกหางให้น้องเล่น <laughs> ปู่ขอแกะก่อนดูนะลูกเนอะ น้องเหมียวแกะมาแล้วครับ น้องเหมียวแกะมาแล้ว โอ้ เป็นอาหารน้องเหมียวเยอะแยะเลยครับ มีทั้งอาหารเม็ด อาหารกระป๋อง มีทั้งกระป๋องชนิดยาว กระป๋องชนิดสั้น เยอะแยะมากมาย ครับ เป็นอาหารส่งมาจากโยมแม่น้องเจเจ เป็นอาหารทั้งน้องเหมียว อาหารน้องเหมียว ทั้งอาหารเม็ด อาหารเม็ด เป็นถุงๆ เก้าถุง อาหารเปียกอีกเยอะแยะเลยครับ กระป๋องเล็กๆ ก็มี กระป๋องเล็ก กระป๋องยาว กระป๋องสั้น ก็เป็นอาหารที่น้องเหมียวจะได้อยู่ได้กินกันน้องเหมียวเนาะ ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับครอบครัวแม่น้องเจเจ ครับ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่คุณโยมได้จัดส่งอาหารมาให้น้องๆ เหมียว เด็กวัดโป่งชัยได้อยู่ได้กินกัน ทุกๆ ครั้งที่ได้จัดส่งมา ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ครอบครัวแม่น้องเจเจ พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 ให้น้องเหมียวเดี๋ยวปู่แกะให้กินนะลูกเด้อ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแกะให้กินนะครับ มีเยอะแยะเลยเนาะ ครับ ขออนุโมทนาสาธุ แกะให้น้องๆ เหมียวกินแล้วครับ มีเหมียวกินกันใหญ่เลยลูก กินใหญ่เลยนะ กินใหญ่เลย โอ้ มีเหมียวเด็กๆ เล็กๆ กินเก่ง หมดแล้ว เดี๋ยวปู่เติมให้ใหม่ครับ เดี๋ยวเติมให้ใหม่เนาะ เดี๋ยวจะเติมให้ใหม่ครับ กินกันใหญ่เลยครับ อร่อยอร่อยแน่นอนเหมียวเนาะ มีอาหารหลากหลายรส หลากหลายรสแบบ หลายรสชาติ หลายๆ รูปแบบมาให้น้องๆ เหมียวได้กินกัน เหมียวได้กินกันครบทุกเหมียวเนาะ เหมียวเนาะ ทางโน้นก็มี ทางนี้ก็มี ทางนี้หมดแล้ว หมดอีกแล้ว โอ้ย ปู่เติมไม่ทันละ เดี๋ยวปู่ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะได้จัดให้น้องเหมียวกินเนาะ ถ้า <laughs> กินไปด้วย ทำให้เหมียวกินด้วย ถ่ายคลิปไปด้วย เหมียวก็กินไม่ทัน <laughs> เปิดให้เหมียวกินไม่ทันครับ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ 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 เหมียวกินแล้วเรื่อง เดี๋ยวปู่เติมให้ใหม่ครับ เดี๋ยวเติมให้ใหม่เนาะ เติมให้ใหม่ครับ กินหมดแล้ว เก่ง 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 กินเนาะ เพื่อสุขภาพได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ มีสุขภาพที่ดี ปราศจากโรคภัยเนาะเหมียวเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเติมให้ใหม่ครับ ครับ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนา สาธุ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจ้า